สวัสดีครับ ช่องยายไม Official ครับ ครับมาเบิ่งระดับปรมาจารย์ครับโอ้มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวเองเลยพี่น้องครับบ่ธรรมดาเด้เอ้อสุดยอดอีหลีแหมเชฟอันนี้เขาเอิ้นเชฟกระทะหยังนี่ปลาลัด
เก็บกระทะใหม่ครับ
กระทะหยังก่อ
กระทะใหม่
กระทะไม้
แม่น
ไม้จั่งใดคือกระทะงามแท้นี่แหมสุดยอดแท้วะมันเป็นอิหยังเนี่ยเป็นโล่หรือเป็นเหล็กหรือเป็นกระเบื้องกระทะเจ้านี่หรือเป็นแคปลอน
กำลังครับ
แคปลอนบาด
บ่ได้บ่ได้น้ำมันก็ได้
บ่ใส่น้ำมันก็ได้ใส่หยังนี่เดี๋ยวนี้ใส่น้ำบ่คือใส่หยังตอนนี้สิทอดหยังอีกสิเอาหยังอีก <laughs> มื้อนี้เชฟเข้าอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงตายพี่น้องครับปรุงอาหารอยู่กับข้างถนนเลยเด้รถเที่ยวออกเที่ยวเข้าอยู่แม่นสุดยอดอีหลีเลยเป็นไงคุณยายมาเบิ่งเชฟกระทะแล้วว่าเทพกระทะใหม่แล้ววะฮะของเจ้าเทพกระทะหยังฮะ
เพราะเราว่าสิกระทะไหม
เจ้าเจ้าได้หยังของเจ้า
อู้ยเราก็ถอดหลายแค่กินไปเดียว
อืม ห่วยเบิดเด้นี่
เฮ้ย
แม่นมึงหันเราทอดปลาบัดนี้เราสิทอดหยัง
ทอดปลาหมึก
ฮะทอดปลาหมึกอีก
อืม
แม่เอาเลยปลาจัดหนักเลยให้มันหอมกลุ่มเร็วๆมันสิไหม้เลยนี่กวนขึ้นเลยนี่ปลาเจ้าเจ้าทอดแล้วเจ้าลองเจ้าเจ้าลองฟาดไปทางหลังแบบเซฟเซฟกับตาห่างเจ้ากล้าเฮ็ดบ่ปลาลัดฮะบ่เฮ็ดแบบเบะในคลิปเลี้ยวเขานะทอดแล้วก็ฟาดไปทางหลังแหมเอาลองมึงเลยนะเดี๋ยวฟาดมาทางข่อยได้เอาล่ะนั่นบ่ธรรมดาเด้กระทะฮ้อนเราก็เอาลงไปทางหลังแล้วบ่แม่นธรรมดาเราว่ากุ๊กที่ดีเวลาปรุงอาหารห้ามพูดน้ำลายมันสิเข้านั่นนั่นนี่หลักการครับนี่นี่คือของแห้งแม่นบ่โดนบ่ได้แม่นบ่โดนไหม้แม่นบ่
มันขม
ฮะ
มันนี่ขมครับ
มันสิขมคันโดนหลายมันไหม้มันขม
แม่น
ทอดแล้วก็ดึกถิ่มเข้าปากกันนะนะกันขมเนาะกินบ่ได้อีกนี่เราผ่านประเทศญี่ปุ่นมาเราสุดยอดอีหลีได้ปลาลัดครับตอนนี้อ่าแล้วไปแล้วไปสองอย่างเลยได้อเรามื้อนี้กับข้าวเราปาดปลาสี่ห้าอย่างบ่มื้อนี้กับข้าวกินผู้เดียว
ว่ากินน้ำเดือดน้ำตื่นมาอยู่
อืมมีทั้งทอดปลาหมึกมีทั้งทอดปลาวงครับมีทั้งอยู่ในถ้วยนี่ภาพยนตร์ต้ม หรือว่าตีนต้ม เขาเอิ้นหยัง นี่ไหมในถ้วยนี่แม่นี่หนังบ่
นั่น
หนังงัวหนังควายหนังหนังหรือว่าไอ้หรือว่าตีนมัน
นั่งครับ
หนังบ่ แม่นเมนูต่อไป
พอละ
ฮะ เมนูต่อไปพอแล้วว่าซั่น อ้าวพ่อว่าเสี่ยงตายอีกผู้ไทยก็เสี่ยงตายอีกพี่น้องเอ้ย แหม่ <laughs> ว่าเขาคือบ่ปิดถนนมื้อนี้ แหม่นั่นนั่นใส่ใส่ใส่เบิ่งนำแน่น่ะ ทอดแล้วโอ้สิไปไปวางไว้ในที่นอนแม่โอ้ย เอามาวางไว้โต๊ะนี่บ่ย้านกินดอก เอามาวางไว้โต๊ะนี่
บ่ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่น
ฮะ
ขี้ฝุ่น
ขี้ฝุ่นคือบ่ซื้อฝาซีมาในกันซั่น สุดยอดอีหลีตาว มื้อนี้โชว์ฝีมือในการ ปรุงอาหาร ครับ บ่ทอดบ่มื้อนี้ซี้นหลอด
บ่
มื้อวานกินแล้ว ทอดแล้วเมื่อวานเราเฮ็ดซี้นหลอดไว้ กิโลหนึ่งพี่น้อง สุดยอดบ่ ยายไม้นั่งเฮ็ดสู้เราบ่ได้ยายไม้เฮ็ดแล้วบ่นัวว่าซั่นสู้พ่อใหญ่รัฐเฮ็ดบ่ได้พ่อใหญ่รัฐเฮ็ดนัวพอดี แสดงแสดงเอาเวลาตอนเราเราเอือบนี่สงสัยเราซิมนำพี่น้อง นี่ครับ ชีวิตคนรถครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงห้ำโชเฟอร์ครับ บางมื้อคัน มีเวลาครับจอดใกล้ตลาดผ่านตลาดมาก็จะได้ซื้อ อาหารมาปรุงอ้าวเอาแล้ว โอ้ตู้เก็บ ตู้เก็บพระพระ <laughs> ตู้เก็บกระทะตู้ ลังเรื่อง เรา ครับ มื้อนี้จัดเองเลยแม่เนี่ยเอา พี่น้อง กินรอบนี้แล้วกันหิวๆมารอบดึกอีกก็กินต่ออีก อ้าวปิดไว้ รอเคลียร์มื้ออื่นซอยอย่างเดียวบ่
แม่น มันต้องหาได้หน่อย
หาได้อุ่นอีก ใช้ว่าบ่กินข้าวเช้าหรือว่าไหนว่าถ้าล้างเทื่อเดียว
ล่างเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
มวยให้กับตอนที่ยังไม่เข้า
โอ้น่าฮักแล้วกิ๊กเข้ามาเบิ่งคลิปนี่ก็โอ้คือน่าฮักแท้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินเองนั่นนั่นบ่ธรรมดาเด้พี่น้องเนี่ยโอ้นั่นเห็นบ่เราว่างเตือนกันวุ่นว่าซั่นรถแล่นอืมปกติเราจัดหนักกว่านี้เราสิมีผ้ากันฝุ่นกันหมอกครับมีเต็นท์มีหยังครับพี่น้องครับแต่มื้อนี้เราบ่ได้จัดโอ้โอ้โพดคักแล้วนี่โพดคักแล้วนี่ไปแล้วไปแล้วข้าวโพดกินข้าวแล้วบ่ใหญ่
ยังเลย
แน่ทีมงานเฮาครับพี่น้องครับจัดเตรียมครับอาหารเราข้าวโพดกับข้าวโพดไปแล้วผมตั้งมาข้าวโพดนี่ก่อนไปเมื่อกี้นี่เนาะแหน่เฮ็ดเหี่ยมันปลาโกนำเก็บเอาซุมมันสุกได้ล่ะครับซุมดิบก็จักสิเอามาหยังเนาะ <laughs> ข้าวโพดเออเอาเราเข้าไปหม้องบรรทมเราแล้วครับเตรียมนะเพราะทันได้กินเด้นี่เดี๋ยวก็คุยกับกิ๊กครับเอาพี่น้องครับมาอัปเดตสถานการณ์ป๋ารัฐเราเตรียมสิกินข้าวเตรียมสิกินน้ำเราแล้วรอครับหิวๆกินแล้วก็นอนแค่นั้นตัวทีมงานคนขับครับทีมงานโชเฟอร์ครับปกติแม่ลำไยก็อีกครัวหนึ่งนี่ครับมื้อนี้บ่รู้ว่าเฮ็ดหยังบ่วันนี้ไม่ทราบว่าจะเอ้ามาเจอบาเบอร์อีกแล้วเบอร์บ้าเบอร์บ้าบือบ้าแหม
ครับพี่น้องฝากติดตามช่องช่างสิทธิ์ลำเพลิน
อืม
Official ด้วยนะครับ
ป้าโอ้เจ้าคือแน่นอนแต่ว่า
แปดพันกว่า
ตัดผม
เวลาว่างครับเวลาว่างเราก็
ใช้เวลาว่างนี้ทำอะไรอีกล่ะนี่ครัวนี้ครัวนี้ทำอะไรนี่
ผัดดอกหอมครับ
ผัดดอกหอมใส่อะไร
เตาเนี่ย
ใส่ใส่
ใส่กระทะครับ
ใส่กระทะหรือว่าใส่ตับ
ใส่หมู
ใส่หมูอุดๆนี่ครัวนี่นี่ครัวหนึ่งพี่น้องนี่อีกครัวหนึ่งแม่สุดยอดดีๆแม่แม่นี่แม่
ผัดดอกหอมใส่กระทะครับ
นั
เม่นูเย็นนี้
น มื้อเย็นนี้กินกับข้าวเจ้าจวดๆเอา
แกคือเบอร์ยังไงครับ
<laughs> เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้เช่นนี้ครับขอบคุณทุกการติดตามครับปาโกสุริโยบันทาแอดมินยายไหมครับพี่น้องครับสวัสดีครับ